ตอนนั้นน่ะเราก็หาวิธีที่จะแบบออกกำลังกายของเราอะไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงเพราะว่าหนึ่งคือเราอะเป็นคนพิการ สวัสดีค่ะ THR3 ออย ยุวดี พันธ์นิคมค่ะ 1 ใน 8 บุคคลต้นแบบของโครงการ Run for New Life Story โครงการวิ่งเปลี่ยนชีวิตค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้นของความพิการของออยนะคือเรื่องจากว่าออยเป็นมะเร็งกระดูก แล้ว หมอบอกว่าตอนนั้นอ่ะคือเราอ่ะ เป็นเนื้องอกในกระดูกแล้วเนื้องอกตัวนี้มันเป็นเนื้อร้ายมันจะต้องตัดขาทิ้งเนื่องจากว่าไอ้มะเร็งตัวนี้มันลามไปที่ปอดแล้วโดยที่เราเป็นทั้งมะเร็งกระดูกและมะเร็งที่ปอดด้วยหมอเขาก็เลยบอกว่ามันต้องตัดที่จุดกำเนิดก่อนนะเพื่อยับยั้งการกระจายไปที่อื่นต่อ พอเราเป็นคนพิการเราออกกำลังกายไม่ได้ตอนนั้นเราคิดอย่างนี้จริงๆคือเราอยากวิ่งเราก็วิ่งไม่ได้แล้วเราก็คิดว่าการเดินมันแบบมันไม่ได้ทำให้เราแข็งแรงคือตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าการเดินมันจะช่วยให้ร่างกายดีขึ้น ก็ปล่อยให้ตัวเองอ้วนมาจน20 ปีจนน้ำหนักขึ้นไปถึงเกือบ70พอไปทานอาหารคลีนแล้วมันก็เหมือนกับแบบมันดูย้วยไปหมดอะค่ะลองมาออกกำลังกายดีไหมแต่ตอนนั้นอะเราก็หาวิธีที่จะแบบออกกำลังกายของเราอะไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงเพราะว่าหนึ่งคือเราอะเป็นคนพิการ ตอนนี้ที่ตั้งเป้าไว้เลยนะคะ คืออยากผ่านมินิมาราธอนที่กำลังจะจัดขึ้นเนี้ย10 กิโลเมตรโดยที่ไม่โดน cut off คือคนอื่นอาจจะมองว่า10 กิโลเมตรมันเป็นเป้าหมายแบบ เล็กๆเองทำไมถึงอยากทำให้ได้แต่ถ้ากว่าที่เราจะไปถึง10 กิโลเมตรนั้นได้อะหนึ่งคือร่างกายเราต้องแข็งแรง เราถึงจะทำมันได้สุขภาพเราต้องดีขึ้นโรคภัยต่างๆที่เรามีอ่ะ มันจะต้องหายไปสองคือความสุขที่เราได้ช่วงเวลาที่เราแบบได้วิ่งได้เดินอ่ะมันได้อยู่กับตัวเองอ่ะตอนนั้นคือมันมีความสุขมากๆจริงๆสามคือขอแค่คนอื่นที่เขาเห็นเราอ่ะแล้วเขามาออกกำลังกายตามเราอ่ะแค่เพียงคนเดียวอ่ะเนี่ยก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วเหมือนกันที่แบบเขาเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจเขาเห็นเราเป็นไอดอลแล้วแบบเฮ้ยคนนี้เขายังทำได้แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้วะที่จะแบบมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยดูดิคนนี้เขายังทำได้อะไรเงี้ย ฝากถึงคนที่กำลังท้อกับชีวิตนะคะคือออยเป็นคนหนึ่งอะที่ชอบมองหา จุดขาวในวงกลมสีดำสมมติความทุกข์ของออยอะมันเป็นวงกลมสีดำ ออยจะดูจุดขาวของออยว่ามันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นในณเวลานั้นมั่งคือมันมีเวลาเสียใจแต่เพียงแต่ว่า อีกวันหนึ่งอะ มันจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วต้องลุกขึ้นมาแบบ พอแล้วหมดเวลาแล้ว คือขอแค่ใจที่สู้แล้วก็ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นที่อยากจะเปลี่ยนมันอะจากเรื่องเลวร้ายอะเป็นเรื่องดีๆดีกว่า